จากจังหวัดลำปางค่ะลงใต้มาจังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นค่ะมีคุณป้าวัย 62 ปีหายตัวออกจากบ้านลึกลับค่ะแต่สุดท้ายไปเจออีกครั้งหนึ่งคุณป้าท่านนี้กลายเป็นศพอยู่ในบ่อน้ำภายในสวนปาล์มค่ะ
เอาช่วยดึงคน ช่วยดึงช่วยดึง เบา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 ครับเบาเบาครับเดี๋ยวลุดเดี๋ยวเบาเบาครับ เบาเบาครับ เบาเบาครับ โอ้ช่วยช่วยช่วยเยอะตึงมือ
แล้วดูลักษณะบ่อค่ะปากหลุมเนี่ยเล็กนิดเดียวการที่จะเอาศพคุณป้าวัย 62 ปีคนนี้ขึ้นมาต้องเอาเชือกมัดแล้วดึงขึ้นมาในแนวตั้งค่ะ แล้วคุณป้าแกเสียชีวิตอยู่ในบ่อนะคะอยู่ในท่าชันเข่าชูมือมือทั้งสองข้างเนี่ยหงิกหมดเลยบาดแผลตามร่างกายค่ะไม่มีบาดแผลที่โดนทำร้ายร่างกายเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะได้มีการนำร่างของคุณป้าวัย 62 ปีขึ้นมาเอาเชือกมัดกับศพไว้แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมงนะคะก็สามารถช่วยขึ้นมาจากก้นบ่อได้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะนำตัวโรยลงไปได้ด้วยนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนั้นเนี่ย คือยิ่งลึกเท่าไหร่แล้วบ่อน้ำร้างอ่ะมันไม่มีออกซิเจน
ขาดอากาศหายใจได้นะฮะ
ขาดอากาศหายใจได้ยิ่งลงไปยิ่งเสี่ยงถ้าจะลงไปก็ต้องเอาถังออกซิเจนลงไปด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในบ่อน้ำร้างภายในสวนปาล์มตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะสภาพบ่อเป็นบ่อซีเมนต์ความกว้างประมาณสัก80 เซนเนี่ยเจ้าหน้าที่ลงไปยังไม่ไหวอ่ะต้องขอขึ้นมาก่อนเลยอ่ะ
ครับ
ความลึกไม่ต้องพูดถึง7 เมตรค่ะ2 คนไปขี่คอกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
พี่เสี่ยงมากเนี่ย
ยังไม่พ้นขึ้นมาเลย
อืม
ถือว่าพี่เขาเสี่ยงชีวิตมากเลยนะคะแล้วก่อนหน้านี้ที่จะเห็นว่าปากบ่อเห็นชัดๆแบบนี้คือมีหญ้ารกร้างมาปกคลุมไว้จนไม่มีใครรู้ว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีคนเสียชีวิตอยู่ด้านล่างค่ะดูจากสภาพศพของคุณป้าวัย 62 ปีแล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 2-3 วันนายสุพจน์ค่ะหลานเขยของผู้ตายเขาบอกว่าตัวคุณป้าเนี่ยมีอาชีพทำสวนชอบออกไปหาเห็ดตามสวนปาล์มใกล้บ้านเนี่ยออกไปเป็นประจำเลยช่วงวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะเห็นว่าคุณป้าก็ออกไปหาเห็ดตามปกติแต่ว่าหลังจากนั้นไม่มีใครหาตัวพบเลยค่ะ
อืม
ก็ได้มีการประสานกับญาติๆนะคะแล้วก็ออกตามหากันจนรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็คือเข้าวันที่ 16 ได้มีการประสานกู้ภัยเข้าช่วยค้นหาทั้งกลางวันและกลางคืนก็ยังไม่มีวี่แววค่ะจนมีชาวบ้านนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยในสวนปาล์มเนี่ยมันมีบ่อน้ำร้างนะ
ค่ะ
ครับ
เรายังไม่เคยไปดูเลยก็เลยลองไปดูปรากฏว่าพอไปดูปุ๊บเจอจริงๆค่ะคือสภาพบ่อตอนแรกที่ทางเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านไปเห็นเนี่ยคือไม่มีใครรู้มาก่อนว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นบ่อน้ำนะคะเพราะว่าไม่มีฝาท่อปิดมีแต่หญ้ารกร้างปิดค่ะหากไม่ชินเส้นทางเดินแล้วก็อาจจะตกร่วงลงไปง่ายๆก็เลยมาเจอศพคุณป้านะคะเอาวันที่ 17 ตุลาแล้วตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านก็งงเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่เห็นในตอนแรกคือ เหมือนเศษเสื้อผ้าเนี่ยลอยขึ้นมาก่อนค่ะเป็นจุดสังเกตแรกเลยลองฟังเสียงหลานเขยของผู้เสียชีวิตค่ะ
เขามาหาซ้ำกันตรงนี้แล้วก็มาเจอบ่อ
อ๋อ
แล้วก็ ถ่ายรูปลงไปแล้วก็มาส่องดูถึงเห็นว่าเป็นคน
เห็นเสื้อผ้า
นอนคว่ำอยู่ คว่ำหน้า
อ๋อแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็หาโซนนี้หมดแล้วเหมือนกันแต่เราไม่เห็นบ่อใช่ไหม
หาหมดแล้วครับ ไม่เห็นบ่อ
คือบ่อนี้ลักษณะตอนเจอครั้งแรกเป็นไงพี่
เป็นหญ้าคลุมเหลือปากบ่ออีกเดียวนะ
คือถ้าเดินไม่เห็นเลย
ถ้าเดินไม่เห็นครับถ้าคนไม่รู้ไม่เห็นแน่นอนผมก็เดินตรงนี้ไม่เห็นว่ามีบ่อ
คือหลานเขยก็บอกถ้าไม่รู้คือไม่เห็นแน่นอนนะคะ
บ่อน่ากลัวมากนะ
ใช่
มองไม่เห็นเลยเดินไปเนี่ยไม่มีทางเห็นนะฮะ
ค่ะแล้วมีหญ้าเขียวๆปกคลุมแบบนี้เราก็นึกว่าพื้นดิน
โอ
เบื้องต้นก็เลยคาดการณ์ว่าคุณป้าอาจจะเดินแล้วไม่เห็นแล้วก็เลยล่วงตุบลงไปแล้วด้วยความลึกของบ่อ7
้ อืม
เมตรอะ
หมดสิทธิ์อะ
ร้องเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยินนะ
ไม่มีทาง
ลึกมากเลย
คะ
โอ้โหแล้ว
ค่ะ
ทางญาติก็
มันมีบ่ออย่างนี้ได้ยังไงอะ
ไม่แล้วคือมันดูไม่ได้กว้างนะ
มันเล็กมากค่ะ
บ่อมันแคบมากแต่ทำไมมันลึกได้ขนาดนั้นนะ
เออ
คือไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้ได้มีการเจาะหาน้ำบาดาลหรือเปล่าหรือว่าเจาะทำอะไรเพราะลักษณะบ่อเนี่ยค่อนข้างเล็กถ้าจะบอกว่าเจาะไว้เพื่อสร้างเสาเข็มก็ไม่น่าจะมีแค่บ่อเดียว
ครับ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนบ่อน้ำซะมากกว่านะคะทางญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณป้าค่ะก็ได้มีการติดต่อตำรวจสภ.อ่าวลึกเนี่ยขอรับศพเลยนำไปประกอบพิธีทางศาสนาเลยเพราะว่า3 วันแล้ว
ฮะ
สภาพศพก็เริ่มแปรสภาพแล้วนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ครับ